สวัสดีค่ะ มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่นนะคะ ตัว Space Cab S ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีค่ะ ราคารถอยู่ที่ 615,000 บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นคันสีขาวค่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่ 2 สีนะคะ สีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าสีบรอนซ์เงินจะเป็นสีเมทัลลิกนะคะ จะเพิ่มอีก 7,000 บาทค่ะ นี่เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้แต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าเอาไปขนงานค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟธรรมดาค่ะ ไฟไฮโดรเจนนะคะ กระจังหน้าจะเป็นทูโทนนะคะ สีดำตัดสีเทานะคะ สัญลักษณ์ Isuzu ค่ะ นี่จะเป็น ไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ ค่ะ ยางจะเป็นยางบริดจสโตนนะคะ เป็นกระทะล้อนะคะ รุ่นนี้ขอบ 15 ค่ะ 215 70 15 นะคะ สเปคยาง คันนี้ลูกค้าติดฟิล์มที่ 80% นะคะ รอบคันค่ะ มีติดตั้งกันสาดให้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายรมดำค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ พวงมาลัยจะไม่ได้หุ้มหนังนะคะ คอนโซลไม่ได้หุ้มหนังค่ะ เป็น CD ธรรมดานะคะรุ่นนี้ เดิมๆเลยค่ะจากโรงงานนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ นี่ภายในค่ะ นี่นะคะกุญแจค่ะ กุญแจจะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ ไม่มีรีโมท ภายในดูกว้างนะคะ นั่งสบายค่ะ อันนี้ลูกค้าไม่แต่งเพิ่มเติมเลยค่ะ ขับเดิมๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ขับแบบเดิมๆนะคะ สามารถติดต่อรถได้นะคะ หรือจะแต่งใส่ล้อแม็กโหลดจัดทรงก็ได้ค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube Isuzu เซลล์โรสด้วยนะคะสำหรับวันนี้โรสต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ